ในที่สุดนะฮะ โรงพยาบาลแรกจนถึงโรงพยาบาลตอนนี้ก็เปิดมาหลายแห่งแล้วนะครับสำหรับซีรีส์โรงพยาบาลของเรานะฮะน่าจะเป็นแห่งที่เจ็ดแล้วโอ้โหแห่งที่เจ็ดคืออะไรเจ็ดที่แห่งเออเออมันแปลกๆเว้ย <laughs> เจ็ดแห่งนะฮะเออ ประมาณนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เราปลดล็อกแล้วนะที่ไหนต่อ ว้าวเราไหลกันมาต่อที่โซนอุตสาหกรรมครับมีสองจุดที่เราเลือกนะครับเป็นโซนนิวเคลียร์กับโซนอุตสาหกรรมแบบว่าทั่วไปหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะเป็นท่าเรือเนี่ยคือความแตกต่างคือตรงนี้น่าจะสวยผมว่ากับโซนนี้น่าจะเดือดเนี่ยผมไปเดือดดีกว่าไอ้เมลดาวนะฮะไป เฮ้ยดูหน่อยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างคือจากที่แล้วก็คือปวดหัวพอสมควรนะฮะแล้วตอนนี้จะเหลืออะไรยังไม่กดโอเคนี่ผมก็โอ้โห ว้าวคือเหมือนที่นี่เคยมีโรงพยาบาลมาแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเกิดเหตุอุทกภัยอะไรสักอย่างหรือไม่ก็อุบัติเหตุสักอย่างนะครับซึ่งโหอันนี้โรงพยาบาลหรือเขาวงกตครับเนี่ย เอาละเราจะมาพัฒนาโรงพยาบาลที่เคยร้างมาแล้วนะฮะที่ไม่สะอาดนะครับผมมาให้เป็นโรงพยาบาลที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งมีที่จอดฮอด้วยตรงนี้หนึ่งแห่งซึ่งโรงพยาบาลที่แล้วมีสองเนาะนั้นก็ไม่น่าเดือดเท่าที่แล้วนะครับ ที่แล้วที่แล้ว <laughs> เปิดโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวเราจ้าง janitor ก่อนนะครับอย่างแรกเอาเป็น janitor ที่สามารถซ่อมได้แล้วกัน อ่ะอันนี้ก็ขายทิ้งไปก่อน โอเคฝากทำความสะอาดด้วยนะครับโอ้โหแล้วคือต้องจ้างกี่คนวะเนี่ยถึงจะทำความสะอาดหมด <laughs> สองคนเข้าไปแผนกต้อนรับครับโอเค เอาเป็นแบบเล็กๆก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวสร้างแบบใหญ่ไปเลย แบบใหญ่ไปเลยก็ได้มั้งเนาะเออแบบทีเดียวจบเน้นทีเดียวจบ โอเคแผนกต้อนรับเปิดให้บริการครับผมแล้วก็แน่นอนนะฮะ <laughs> เราเปิดโรงพยาบาลมาแล้วก็ผมไม่อยากวางแผนให้มันแบบว่า perfect ที่สุดครับสำหรับที่นี่นะเพราะว่าผมดูแล้ว น่าจะแคบน่าดู <laughs> เอาเป็นพนักงานแบบว่าถูกๆก่อนแล้วกันนะเพราะว่า เดี๋ยวเงินเราจะไม่พอครับประหยัดเงินนิดนึงเออห้องตรวจทั่วไปครับเอาแบบว่าให้มันแบบว่า perfect ที่สุดที่นี่คือต้องเป๊ะๆห้ามผิดพลาด คือรอบที่แล้วไม่ใช่ว่าเราวางไม่ดีนะเว้ยทุกคนแต่แบบว่า ผู้ป่วยเรามันเยอะเกิน <laughs> ทุกคนเห็นปะ คือว่าเราก็สุดๆแล้วอะฮะมันได้แค่นั้นจริงครับที่นี่ก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วกันเนี่ยมีตู้ให้สามอันนี่ โอเคได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือใส่สุดๆแล้ว ได้แค่นี้จริงได้มาสามดาวครึ่งครับสำหรับห้องนี้เปิดเลยเราสร้างต่อไม่รอแล้วนะเลยแล้วกันห้องน้ำนะฮะโอ้โหพอดีขนาดนี้ <laughs> first ไม่พลาด คือเขาแบบว่าวาง building มาแบบให้เราวางพอดีเป๊ะเลยอ่ะผู้ชมไม่พลาดเลยครับเนี่ยทางเข้าครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำได้เลยอ้าว ไม่ได้ชิดไปเหรอ โอ้โห งั้นห้องนี้ได้กันทางเข้ารูขนาดนี้เนี่ยห้องน้ำได้สองห้องดีกว่าเอ้ยตรงนี้ได้อีกห้องหนึ่งโอเค <laughs> แล้วก็อ่างล้างมือครับเหมือนจะได้จุดเดียวนะแล้วก็ตรงนี้ได้จุดปะตรงนี้ต้องเป็นใน เครื่องเป่านะครับก็เอาไว้ด้านในไหนแล้วกันมุมนี้แล้วกัน แล้วก็ถังขยะครับเผื่อทิ้งกระดาษเช็ดมืออะไรอย่างนี้ฮีเตอร์นิดนึงโอ้โหไม่ได้คุณผู้ชม พื้นที่มันแบบว่าเล็กมากๆครับดังนั้นเราต้องแบบออกแบบให้แบบดีๆจริงๆ ผมจะแบบโฟกัสเลยให้รอบนี้เราจริงแค่นั้นแหละ <laughs> รอบที่แล้วเราทดลองเฉยๆนะ <laughs> เปิดเลยครับห้องน้ำแล้วก็พื้นที่นั่งด้านหน้าด้วยครับเดี๋ยวเราวางรอไว้เลยดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหาอีกแล้วนะครับไม่มีปัญหาอีกแล้วก็เดี๋ยวก็มีครับผมว่าไม่มีหรอกครับไม่มีปัญหาอีกแล้วนะปัญหามาใหม่เสมอครับเราต้องสู้กับปัญหาตลอดไปโอเคโหคืออยากจะบอกว่าเศษขยะที่นี่เยอะมากครับ แล้วคือเหมือนเรามา renovate ที่นี่เลยเนาะงั้นก็ช่วยกันหน่อยนะทุกคนช่วยกันทิ้งขยะให้ลงถังขยะนิดนึงนะครับทางเดินอาจจะเล็กนิดนึงนี่ฮะโอเคห้องแรกสำหรับห้องตรวจน่าจะพอนะครับเดี๋ยวรันเลยก็ได้ปั๊บแล้วก็รับสมัครคุณหมอนิดนึงคุณหมอตอนนี้จริงๆก็ได้แหละคนนี้นะครับโอเค ฝากด้วยครับตรวจก่อนแล้วกันนะเชิญครับคุณลูกค้าจ้างจูนิเตอร์เพิ่มด่วนๆเลยดีกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันรกแล้วมันแบบ <laughs> รู้สึกแบบ ไม่ได้จริงว่ะเอาซะหน่อย ด้านข้างนี้ปลดล็อกสามหมื่นฝั่งนี้ปลดล็อกสามหมื่นอ่ะปลดล็อกด้านหลังมาต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็ขายทิ้งได้เลยโอ้ได้หกสิบเองเหรอน้อยจังคือมันเป็นโซนโรงงานอะเนาะเหมือนจะแบบเป็นโรงงานนิวเคลียร์ระเบิดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้ชัวร์กันนะไม่ได้อ่านในเรื่องนะครับ แล้วก็คนนี้ตรวจเสร็จแล้วครับคือป่วยเหมือนจะเป็นต้องการยาใช่ไหมยารักษาโรคเข้าสู่อีรูปเดิมครับอ่ะ หายาให้เขานะโอเคเปิดได้เลยครับแล้วก็ รับคุณพยาบาลหน่อยโอ้โหพยาบาลเราแต่ละคนโอ้คนนี้ค่าตัวหมื่นหมื่นสี่เลยเหรอพี่คือพี่แบบว่าไม่เก่งอะไรเลยนะพี่ไม่ได้เฉพาะทางแต่พี่บอกว่าพี่คิดหมื่นเก้าเลยเหรอนะเพิ่มเก้าอี้ที่นั่งครับแล้วก็ฮีเตอร์ฝั่งนี้โอเคได้อยู่เนาะนะฝากด้วยนะครับทั้งคุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลทั้งหลายนะฮะ ผมว่าเราย้ายเลยแล้วกันเพื่อการไม่เสียเวลานะฮะ ผมว่าฝั่งเนี้ยไม่ควรเป็นห้องตรวจละ ย้ายมาฝั่งนี้แล้วก็เราย้ายนี้นะครับคือผมว่าฝั่งนี้ผมจะไม่ยุ่งกับเขาแล้วนะ คือ building เป็นยังไงก็เอาเท่านั้นไปเลยนะครับโอเค perfect เราจะได้เพิ่มฝั่งนี้อีกหนึ่งห้องนะครับสวยงาม <laughs> ผมรู้เลยว่าห้องตรวจทั่วไปไม่พอชัวร์ๆต่อให้เรามีเยอะแค่ไหนก็ไม่พอครับยังไงก็ไม่พอแล้วก็แผนกต้อนรับนี่เราจะใหญ่ไปไหมเนี่ยอืม ผมว่าเราใหญ่ไปเว้ยแก้เลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา แก้ก่อนได้เปรียบนะฮะ โอ้โหผมว่าผมจัด building แบบว่าแคบมากๆครับอ่ะโอเคได้ทั้งหมดสามเครื่องนะครับสำหรับแผนกต้อนรับอุ๊ยไม่ตรงกลางแฮะคาใจคาใจไม่ตรงกลางได้ยังไงกันน้ำหนึ่งนะน้ำหนึ่งนะผู้ป่วยผู้ป่วยบอก นานโพดไม่ไหวเลยโอ้โหมันไม่ต้องกลางว่ะเราต้องเพิ่มอีกช่องหนึ่งครับโปรดทำให้มันตรงกลางทีเถอะฉันคาใจเหลือเกินน่าจะได้ประมาณนี้นะ สุดท้ายก็ได้ประมาณเดิมนี่หว่า เอ๊ หรือว่าเราไม่เอาไอ้ตรงนี้แล้วดีวะคนไอ้ตรงนี้มันก็โอเคนะสำหรับแผนกนะครับเออผมว่าเราย้ายดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ที่อื่นแล้วกันเรามีประตูทางเข้าฝั่งอื่นปะ เหมือนจะไม่มีเลยแฮะ save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ save ไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ผมขอขายทิ้งก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันมันใหญ่เกินไปจริงๆครับสำหรับแผนกต้อนรับนะ เราสร้างมันแบบแบบนี้ก็พอแล้วผมว่าอันเล็กๆก่อนนะเออพันเดียว นี่โอเคอยู่แบบนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวมีเงินแล้วเพิ่มให้อีกนะครับว่ามันมันจะได้ไปเบียดทางเดินตรงนี้เนาะเออ ทุกอย่างเราถูกคิดมาอย่างดีแล้วเนี่ยเพื่อให้ผู้ป่วยเรา รักษาได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ไม่ต้องรอนานนะฮะอ๋อจริงเราควรเพิ่มถังขยะให้กับผู้ป่วยด้วยนะครับเวลาเขาจะแบบอาเจียนอะไรอย่างนี้ก็คือ เขาจะได้ไม่แบบไม่ต้องอ้วกลงพื้นเนาะเออโอเคโอเคพนักงานต้อนรับทำงานนิดนึงนะ <laughs> โอเคกำไรเดือนแรกมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับอ่ะรับคุณหมอเพิ่ม หมื่นแปดพันครับตรวจห้องนี้ได้เหมือนกันแล้วก็น่าจะโอเคแล้วนะสำหรับที่นี่ ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆมาเลยผมว่าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นโรคแปลกๆมากกว่าเว้ยผมว่านะโอ้แล้วคือเขาทำความสะอาดครบแล้วด้วยนะกำลังมาได้ทำความสะอาดที่นี่ต่อนะครับสำหรับ janitor เยี่ยมมาก <laughs> ทำงานเก่งมากถูกใจถูกใจ เดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนอีกนะอ่าผมว่านี่แหละ โรงพยาบาลแห่งนี้แหละเราจะทำมันแบบว่า no death ให้ได้นะฮะเจ็ดที่แล้วทุกคนเรายังไม่ได้ quest no death เลยอะรู้สึกแบบว่าสุดยอดมากโหแต่ที่นี่มีกี่ที่วะเนี่ยหนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่เจ็ดที่เลยว่ะ เยอะมากเลยนะใหญ่มากโอ้อ่านี่ไงป่วยเรารักษาหายแล้วก็ happy ใช่ไหมล่ะนี่ ดีด้วยนะครับแต่ skill staff เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ขอให้ด้วยนะ staff เรายังไม่เก่งมากเนี่ยโอ้ยทำไมคนนี้ไม่เสียชีวิตแล้ววะเนี่ยเออ โอ้โหผู้ป่วยคนแรกของโรงพยาบาลแห่งนี้กลายเป็น ghost ชัวร์ staff คนไหนจับ ghost ได้บ้างนี่ janitor คนนี้ โอเคเขาไม่ได้มาหลอกเนาะโอเคน่ารักมาก ขอบคุณที่ไม่มาหลอกกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างห้อง staff ให้ด้วยครับผมว่าเราต้องมาแล้วเพราะ staff เริ่มเหนื่อยแล้ว staff room เอาไว้โซนนี้คือได้อีกสามห้องปั๊บโอเคมันพอดีแล้วเนาะงั้นเราจะไม่ยุ่งแล้วกันงั้นก็ staff room งั้นเหรอเอาไว้โซนนี้แล้วกันตอนนี้ห้องน้ำใช่ไหมนี่ก็ได้อีกสามโอเคเปิดได้ครับ แปดพัน เพิ่มเก้าอี้ด้านหน้าสักตัวแล้วกันแล้วก็โอเคเปิดให้บริการเลยครับฝั่งซ้ายนี่ทำเป็นห้องน้ำชายแล้วกันแล้วก็ฝั่งขวาเป็นห้องน้ำหญิงนะครับโอเค อ่าพอดีเป๊ะ อย่างกับคาดการไว้ สวยงามฝั่งนี้ก็เพิ่มเก้าอี้ไป นั่งรอนั่งเล่นได้นะฮะกดขนมขนมได้ ตู้พร้อม ตู้พร้อมทุกคนพร้อมกดได้เลยเติมตู้ไปเยอะเลยครับ เผื่อลูกค้าต้องการ เหลือดีกว่าขาดโอเคเจ็ดครับโซนนี้โอ้โห building นี้ถือว่า เป๊ะๆนะสวยอยู่นะโหผมแบบเม้มจัดอะโชว์ผมเม้มจัดเลยอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องสร้างเป็นห้องตรวจแบบว่า easy scan นะฮะได้เลยฮะรอสักครู่นะครับแล้วก็ staff ขอโปรโมทครับจาก แปดพัน เป็น หมื่น ได้เลยไม่มีปัญหานะฮะ staff ผมมาจัดให้เราย้ายมาทางฝั่งนี้แทนแล้วกันนะครับเป็นห้องตรวจแบบว่าง่ายๆแล้วกันตรงนี้ขนาดแบบว่าเล็กๆสามคูณสามผมว่าตรงนี้ไม่พอไปหา building ที่ใช่ก่อน จุดที่ใช่กับคนที่ใช่นะฮะโอ้โหตรงนี้น่าจะพอได้อยู่แหละเดี๋ยวย้ายมาข้างในตรงนี้แบ่งสองฝั่งได้เนาะสร้างเหมือนเดิมครับ โอเคเปิดได้ครับ พอไหมเอ่ย น่าจะพออยู่เนาะ นะแล้วก็รับพยาบาลเพิ่มสักหนึ่งคนแล้วกันคนนี้แล้วกันโอ้โหคนที่สามหมื่นสามเลยเหรอกะขุดเลือดขุดเนื้อกันเลยสินี่ <laughs> เอาคนธรรมดาพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราสลับพยาบาลได้ปะเอาคนที่อยู่คนที่อยู่วอร์ดได้ อ่ะ เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งด้านหน้าเลยเลยครับ เดี๋ยวติดอันนี้ให้นะมิเตอร์ โอเคหวังว่าจะอุ่นขึ้นนะ แล้วก็ไปที่ห้องต่อไปนะครับเป็นห้อง cardiology โอเคเรามีห้องวิ่งมาแล้วคือสร้างไว้ก่อนแหละจริงๆอ่ะเออ ต่อไปก็จะเป็นวอร์ดนะฮะ วอร์ดงั้นเหรอ วอร์ดนี่ผมว่าเราต้องซื้อพื้นที่เพิ่มว่ะใจสุดก็โอ้ย ฟ้าผ่าคือโรงพยาบาลก่อนหน้าก็คือแผ่นดินไหวที่นี่ฟ้าผ่า เออเอาเข้าไป โอ้โหแล้วพื้นเราเป็นรอยหมดเลยเว้ยโอ้โห ลำบากจูเตอร์เราอีกแล้วสิโอเคฮะทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเจอกันอีกที part หน้าครับผม